โอเป็นไงมั่งยอมฮะโอ้นั่งเฉยๆนั่งเฉยๆโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้ยอือยอมนี้ป่วยนานยังยอมสิบสามปีเลยค่ะสิบสามปีแล้วนอนอย่างเงี้ยเหรอเป็นเลื่อมรแรงมันยังพอเดินได้เดินได้ไไดโอ้แต่ตัวหลังเดินไม่ได้เลยแล้วดุ๊กเองก็ได้ไหมไม่ได้เลยค่ะโอ้ต้องดูแล ท่านนายกมาใกล้ๆท่านนายอำเภอวันนี้ะน,น,นะโญ่ยังหาวมืดอีกวันนี้ท่านนายกเก่ากาชาติท่านนายอำเภอพร้อมด้วยคณะสงฆ์ได้มาเยี่ยมโยมนะให้กําลังใจนะ <c oughs> นี่พระมานะพระมาดีใจไหมโยมโอ้ดีใจเนาะโย นะรุ่นชนะจนนะนะโอ้พระมาโอ้เอาเนี่ถวายเอาแหนมเพอถวายหน่อยแหนมเพอให้หน่อยเออนะโอ้เฮ้ยแหนมเพออ่าวางไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้กำลังใจเออเอาแตะหน่อยแตะหน่อยแตะหน่อยลลงง่่นี าคยดูแลนี Guang, mm ่ยเนี่มีซองให้นะนนำเภออยานาผู้ว่านะไม่ต้องร้องจ้าไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องนายกมาเออ่บ้านกาชาดนะคะให้ราไปลองดูแลแแงงแล้วอ๋อ สิบกว่าปีเนาะเป็นกำลังใจเป็นกำลังใจนะให้โยมนะสุขภาพแข็งแรงพระนามัสมบูรณ์นะโยมนะสาธุสาธุนะโยมนะ